สวัสดีนะครับทุกคนนะคลิปนี้นะครับก็จะออกมาพูด เนี่ยที่ผมวงกลมไม่สีแดงนะทุกคนนะก็คือโฆษณาในคลิป Reel นะฮะเป็นเครื่องมือการสร้างรายได้อีกตัวหนึ่งนะที่หลายๆคนเนี่ยอยากได้มากนะครับจากวิดีโอสั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ทาง Facebook นะฮะก็เริ่มมีการส่งเครื่องมือมาให้เราแล้วนะฮะส่วนใหญ่ก็เริ่มจะได้กันแล้วนะครับถ้าของใครยังไม่ได้นะฮะก็ให้เราลงคลิปนะฮะแล้วก็ดูคลิปของตัวเองนะครับว่ามันผิด ผิดอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็พยายามเข้าไปตรวจสอบรายวันนะทุกคนนะที่ผมได้ทำคลิปลงไปเนี่ยสามจุดนะที่เราต้องตรวจสอบทุกวันนะครับ จุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามนะครับตรวจอย่างนี้ทุกวันนะครับหรือเช้าเย็นได้ยิ่งดีนะทุกคนนะอ่ากลับมาที่เครื่องมือโฆษณาในคลิป Reel นะครับคือถ้าของใครได้แล้วนะฮะมันพร้อมที่จะให้เราเนี่ยตั้งค่าแล้วก็สามารถที่จะรับรายได้ได้ในส่วนตรงนี้นะครับ และทีนี้ให้ทุกคนระวังนิดนึงนะครับถ้าของใครได้เครื่องมือตัวตัวนี้มาแล้วนะฮะ ให้เราหยุดพฤติกรรมที่เคยทำนะ พฤติกรรมอะไรหนึ่ง เพิ่ม นะนะฮะ ที่เราไปเพิ่มกันเนี่ยให้เราหยุดหยุดนะทุกคนนะนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยไอ้เครื่องมือตัวนี้มันจะหายไปนะครับมีบางคนหายไปแล้วนะครับ นะฮะ คือถ้าของใครเนี่ยเช่นผู้ติดตามยังไม่ถึง ห้าพัน คนหรือเกิน ห้าพัน คนแล้วนะฮะ คือถ้าเรายังทำพฤติกรรมที่ว่า ไปเยี่ยมนะฮะไปเพิ่มไปเยี่ยมกันเนี่ยนะฮะ เครื่องมือตัวนี้อาจจะหายไปนะครับเพราะวันที่หกเนี่ยวันที่หกตุลานะครับที่จะถึงนี้นะฮะจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะฮะก็คือกฎอะไรต่างๆของ Facebook มันจะเข้มข้นขึ้นนะครับมันจะเคร่งครัดขึ้นนะครับเราจะไม่สามารถทำผิดได้แล้วนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราสามารถทำผิดได้เราสามารถแก้ไขได้อ่าส่งเรื่องให้ทาง Facebook ตรวจสอบให้อีกครั้งหนึ่งก็สามารถยังทำได้นะครับ พอมันผ่านวันที่หกไปแล้วเนี่ยเงื่อนไขต่างๆมันเคร่งครัดขึ้นนะครับยิ่งถ้าช่องของใครได้เงินได้จากดาวจากโฆษณาอะไรก็ตามนะทุกคนนะฮะถ้าเรายังทำผิดกฎทำพฤติกรรมเหมือนเดิมผิดเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เนี่ยไอตัวรายได้ตัวเงินเราจะไม่ได้แล้วนะทุกคนนะฮะ มันจะระงับการจ่ายเงินให้เรานะครับถ้ามันร้ายแรงกว่านั้นเรายิ่งทำผิดเรื่องเดิมๆซ้ำๆอีกนะฮะ จะถูกระงับการใช้เครื่องมือการสร้างรายได้นะฮะเขาจะดึงกลับนะครับพูดง่ายๆคือจะดึงเครื่องมือกลับนะครับ นะฮะก็อยากให้ทุกคนระวังตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ถึงวันที่หกตุลาเนาะใครที่ยังมีเพื่อนน้อยๆนะให้เราแบบ speed นะทุกคนนะเราจะจะเดินจะขี่จักรยานไม่ได้เลยนะฮะเราต้องนั่งรถยนต์หรือรถเบนซ์นะทุกคนนะนะครับขับเหยียบไปเลยนะฮะเหยียบนะฮะเหยียบให้สุดมิดเลยนะฮะก่อนที่วันที่หกนะครับ เพื่อนของใครน้อยๆเนี่ยนะฮะต้อง speed ด่วนเลยนะครับเพราะถึงพอมันถึงวันที่หกนะเกินวันที่หกไปแล้วเนี่ย เราจะมาทำเหมือนเดิมไม่ได้นะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นช่วงทดลองพอมันผ่านวันที่หกเนี่ยระบบอะไรมันเริ่มจะลงตัวแล้วนะครับทุกคนพอมาลงตัวปุ๊บเนี่ยเราจะมาทำพฤติกรรมเหมือนเดิมไม่ได้นะฮะก็คืออย่างเช่นเนี่ยผมเพื่อนน้อยใช่ไหมผมอยากมีเพื่อนเนี่ยในการเพิ่มมันก็ไม่ได้นะทุกคนนะคือหนึ่งบัญชีหนึ่ง user เนี่ยการเพิ่มขึ้นมันจะพร้อมกันนะครับซึ่งถ้ามันเพิ่มอย่างนี้เนี่ยมันคือความผิดปกตินะครับของคนที่มาเปิดโหมดมืออาชีพของคนที่มาเป็น creator ที่จะสร้างรายได้นะครับคือจุดประสงค์ของ creator เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อ ทำคลิปนะครับเพื่อทำคลิปนะครับไม่ใช่เพื่อมามาเพิ่มอย่างนี้นะทุกคนนะซึ่งมันค่อนข้างอันตรายนะครับนะครับช่วงนี้เนี่ยก็สามารถยังทำได้นะทุกคนนะนะครับแต่ถ้าหลังวันที่หกไปแล้วนะครับ อาจจะยากนะครับอาจจะยากนะครับบางทีเครื่องมืออาจจะไม่ส่งมาให้นะครับก็อยากแชร์ตรงนี้นะครับวันที่หกตุลาเนี่ยนะฮะที่เขาจะมีการเคร่งครัดเรื่องกฎเรื่องระเบียบเรื่องเรื่องการจ่ายเงินนะครับก็อยากฝากทุกคนนะฮะนะครับ ก็ตามที่ได้พูดไปเนาะนะครับก็ให้ทุกคนสู้ๆนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ